โรงเรียนเบญจมานุสรณ์มีการจัดโครงการพัฒนาหลักสูตรฐานสมรรถนะกิจกรรม BMS Big Classroom รากแก้วเบญจมาปลูกปัญญานอกห้องเรียนนำนักเรียนศึกษาประวัติศาสตร์และการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ ที่อู่ต่อเรือบ้านเสม็ดงามตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนายปรีดีโสโปผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 17 จันทบุรีตราดเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาหลักสูตรฐานสมรรถนะกิจกรรม BMS Big Classroom รากแก้วเบญจมาปลูกปัญญานอกห้องเรียนนำนักเรียนศึกษาประวัติศาสตร์และการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยความร่วมมือระหว่างสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดจันทบุรีเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านจังหวัดจันทบุรีกลุ่มพัฒนาป่าชายเลนบ้านเสม็ดงามและโรงเรียนเบญจมานุสรณ์จังหวัดจันทบุรีร่วมกันจัดขึ้น ว่าที่พันตรีกรุณาสืบอุดมผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมานุสรณ์กล่าวว่าโครงการดังกล่าวเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดทักษะกระบวนการทางสังคมศาสตร์และประวัติศาสตร์อย่างถูกต้องเหมาะสมเป็นระบบและสร้างสรรค์เกิดสมรรถนะการเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งได้แก่พลเมืองรู้และเคารพสิทธิพลเมืองมีความรับผิดชอบต่อบทบาทหน้าที่พลเมืองมีส่วนร่วมอย่างมีวิจารณญาณและพลเมืองเป็นผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริงด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุกรูปแบบบูรณาการข้ามศาสตร์วิชา 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้และ 1 กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนโดยใช้แหล่งเรียนรู้วิทยากรและภูมิปัญญาท้องถิ่นภายนอกสถานศึกษาเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนนำความรู้ที่ได้รับไปต่อยอดเป็นนวัตกรรมในห้องเรียนของตนเองเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีต่อประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีและประชาชนชาวไทยโดยนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับความรู้เรื่องขยะทะเลและขยะกำพร้าความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ความเป็นมาของอู่ต่อเรือบ้านเสม็ดงามและสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกับเมืองจันทบูรณ์ความรู้เรื่องป่าชายเลนบ้านเสม็ดงามพืชสมุนไพรอาหารพื้นถิ่นและผลิตภัณฑ์ในชุมชนและการเปลี่ยนขยะให้เป็นประโยชน์กลุ่มสตรีทอเสื่อกกบ้านเสม็ดงามให้ความรู้ในเรื่องของการทอเสื่อกกเสม็ดงามด้วยค่ะ